DC Movie ภูมิใจเสนอ spoil โคตรมัน The Good Dinosaur ผจญภัยไดโนเสาร์เพื่อนรัก ถ้าพร้อมกันแล้วเริ่มได้ เรื่องราวเริ่มต้นเมื่อ 65 ล้านปีที่ผ่านมา ได้มีดวงดาวมากมายกำลังลอยลิ้วอยู่ในอวกาศที่แสนมืดมิดแต่แล้วพวกมันก็เกิดชนกัน จนทำให้ดาวดวงหนึ่งได้พุ่งมาที่โลก และที่ดาวโลกตอนนี้ก็มีไดโนเสาร์มากมายอาศัยอยู่ โดยที่พวกมันไม่รู้เลยว่า ตอนนี้ความบรรลัยจะมาถึงแล้ว ไออุกกาบาตยักษ์นั้นก็ได้พุ่งมาอย่างเร็ว และมันก็ซิ่งพ้นโลกไปเลย แล้วมึงจะเล่าเพื่ออะไรวะเนี้ย และเรื่องราวก็ได้ผ่านหลังจากนั้นมาหลายล้านปี โลกที่อุดมสมบูรณ์เต็มไปด้วยพืชพันธุ์ต่างๆ นานาชนิด ที่หุบเขาแห่งหนึ่ง มันมีชื่อว่าภูผากงเล็บ ได้มีไดโนเสาร์สีเขียวตัวใหญ่ใหญ่ที่ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ พวกเขาทำสวนทำไร่ทำนาด้วยแหละเฮ้ยยะไดโนเสาร์ทำไรไว้เฮ้ยไดโนเสาร์ผัวเมียคู่นี้ก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข และอยู่มาวันหนึ่งลูกของเขาทั้งสองได้ฟักตัวออกมา โดยตัวแรกที่ออกมาเป็นไดโนเสาร์จอมซนที่มีชื่อว่าลิบบี้ ส่วนตัวที่สองไอไดโนเสาร์จอมห้าวก้าวร้าวแทนพ่อที่มีชื่อว่าบัฟและตัวสุดท้ายไข่ใบใหญ่ที่สุด มันออกมาเป็นตัวเล็กกระจ้อยร่อย และมันก็เป็นไดโนเสาร์ขี้กลัวผอมแห้งแรงน้อย พี่แกมีชื่อว่าอาโล นี่เลยครับ พระเอกของเรา ใส่ที่รีบจังอะบ่าว แถมอาโลมันก็อ่อนแอมากๆเลยล่ะครับพ่อและแม่ของทั้งสามได้มาแนะนำให้รู้จักกับที่นี่ ว่าที่นี่คือไร่ของเรานะลูก และพวกเราก็จะดูแลมันอย่างดี หลายปีผ่านไป ทั้งสามก็โตขึ้นแล้วล่ะ ลิปปี้และบัฟก็แข็งแรงเหมือนไดโนเสาร์ทั่วไป ช่วยพ่อแม่ของพวกเธอทำงานอย่างขันแข็ง ส่วนพระเอกของเรานั้นนะเหรอผอมแห้งแรงน้อยเหมือนเดิมละครับ อาโลก็ได้ช่วยแม่ของเขาไปให้อาหารไก่ พี่แกนั้นกลัวที่จะเข้าไปในกรงไก่นั้นมาก และจู่ๆอาโลก็ถูกไก่ไล่ด้วยล่ะครับ ช่วยหนุยด้วย จนเขานี่เกือบตกแม่น้ำไปเลย ดีนะพ่อของพระเอกมาห้ามไว้ทัน และพี่แกก็ได้บอกว่าแม่น้ำนั้นไม่ใช่อะไรที่ไปเล่นโซนได้นะลูกนะ โดยตอนนี้พวกเขากำลังเก็บตุนอาหารเอาไว้ เพื่อเก็บไว้กินในตอนหน้าหนาวล่ะครับ แต่มันก็มีไอ้ตัวตะกละที่คอยมาขโมยอยู่ตลอดเลย พวกเขาก็เลยสร้างแท่นเก็บอาหารขึ้นมาล่ะครับ และแล้วพ่อและแม่ของอาโลนั้นก็ได้ประทับรอยเท้าในที่เก็บอาหารนั้นด้วย ทั้งสามก็จะเอาด้วยสิ แต่เฮนรี่พ่อของทั้งสามคนก็ได้บอกว่า มันไม่ง่ายอย่างนั้นหรอกนะ ถ้าอยากประทับเท้านั้น ต้องทำบางสิ่งบางอย่างที่ใหญ่กว่าตัวเรา และสักวันลูกๆก็จะมีรอยเท้าเป็นของตัวเองแน่นอน อาโลมันก็มีกำลังใจเลยสิ วันเวลาผ่านไป บัฟก็ช่วยพ่อแม่ของเขาถางป่าจนเขาได้ฝากรอยเท้าได้แล้วล่ะส่วนลิบบี้ก็ช่วยครอบครัวทำไร่ทำนาจนเธอมีรอยเท้าด้วยเช่นกันส่วนพระเอกของเราก็ยังโดนแม่ไก่ไล่ยิกอยู่เลยล่ะครับแต่อาโลก็ยังไม่ยอมแพ้เขานั้นต้องการมีรอยเท้าเป็นของตัวเองให้ได้แต่เขาก็โดนบัฟแกล้งแถมมันก็บอกด้วยว่าอาโลนั้นก็คือตัวถ่วงของทุกๆคนจนทำให้พระเอกของเราโมโหมากและพี่แกก็ได้บอกว่าช่างมันเถอะเขาไม่อยากได้รอยเท้าโง่ๆนั้นหรอกและพี่แกก็เดินหนีทุกคนไปเลยในคืนนั้นเองพ่อของพระเอกก็ได้ชวนอาโลออกไปกลางดึกครับอาโลก็ถามพ่อของเขาเลยว่าเราจะไปไหนกันหรือพ่อและแล้วพ่อของพี่แกก็ได้พามาที่ทุ่งของหิ่งห้อยแถมมันก็มีเยอะมากๆเลยเว้ยไฮยาสวยมากๆเลยเธอพ่อของอาโลก็ได้สอนพระเอกด้วยว่าเมื่อเราก้าวข้ามผ่านความกลัวเราก็จะเห็นความงดงามอีกด้านนะรู้ไหมจนพระเอกของเรานั้นอยากมีรอยเท้าเป็นของตัวเองอีกครั้งหนึ่งพ่อของอาโลก็ได้ให้งานใหม่กับพี่แกโดยให้อาโลนั้นคอยจัดการกับไอ้ตัวตะกะให้พ้นไปจากที่เก็บเสบียงนี้และถ้าจับมันได้เมื่อไรก็ให้ฆ่ามันทิ้งไปเลยและถ้าไอ้ตะกะตัวนั้นซีแงแกไปอาโลของเราก็จะมีรอยเท้าเป็นของตัวเองทันทีว่าแล้วอาโลก็ตั้งใจเฝ้าเวรยามเพื่อรอที่จะจัดการไอ้หน้าสุดดีตัวนั้นเลยและแล้วเสียงกับดักก็ดังขึ้นพระเอกของเราก็ตกใจเลยสิมันโดนจับแล้วหรือเนี่ยอาโลก็ได้เข้าไปดูปรากฏว่าไอ้ตะกะมันคือมนุษย์ไว้แถมมันก็ดุมากเลยอาโลก็จะฆ่ามันแล้วล่ะแต่ด้วยความที่พี่แกสงสารมันอาโลก็เลยปล่อยมันออกจากกับดักนั้นและมันก็วิ่งหนีไปเลยครับทำให้พ่อของพี่แกนั้นโกรธมากๆเลยทำไมปล่อยมันไปล่ะเนี่ยอาโลก็โดนพ่อต่อว่าอย่างหนักและเขาก็จะพาพระเอกของเราตามไอ้ตะกาตัวนั้นไปเพื่อที่จะจัดการมันและตอนนั้นฝนมันก็ตกครับแถมพวกเขาก็ออกจากเขตบ้านแล้วด้วยอาโลก็กลัวที่จะหลงทางมากพ่อของเขาก็เลยบอกไปว่าตราบใดที่เราเจอแม่น้ำเราก็จะหาทางกลับบ้านได้แต่ระหว่างทางนั้นมันเป็นทางที่ลาดชันและทรหดมากเลยครับทำให้พระเอกของเราหกล้มจนเดินต่อไม่ไหวแล้วล่ะพ่อของเขาก็เลยขอโทษพระเอกเลยเพราะว่าเขานั้นอยากให้อาโลก้าวข้ามผ่านความกลัวแค่นั้นเองครับและทั้งสองก็คิดที่จะกลับบ้านแล้วล่ะแต่แล้วน้ำในลำธารมันก็เพิ่มขึ้นอย่างน่าใจหายพ่อของอาโลก็ให้พระเอกขึ้นไปยังที่สูงเลยและตอนนั้นเองน้ำป่าก็พุ่งมาอย่างเร็วและมันก็ได้พัดพ่อของอาโลหายไปต่อหน้าต่อตาพระเอกเลยล่ะครับไม่นะพ่อหลังจากวันนั้นที่ครอบครัวนี้ได้เสียหัวหน้าครอบครัวไปทำให้แม่ของอาโลต้องทำงานอย่างหนักจนเธอเริ่มไม่ไหวแล้วล่ะครับอาโลนั้นก็ไม่อยากเป็นตัวถ่วงของใครพี่แกก็เลยทำงานอย่างหนักด้วยแต่แล้วเขาก็ได้มาเจอกับไอ้มนุษย์ดาส้นตีนนั่นอีกแล้วมันก็ได้มาแอบแดกของในคลังอาโลก็โทษมันเลยว่าพ่อของฉันคงไม่ตายหรอกถ้าไม่ใช่เป็นเพราะแกนะรู้ไหมและแล้วทั้งสองคนก็ตกแม่น้ำไปเลยอาโลก็โดนน้ำซัดไปอย่างแรงและพี่แกก็โดนอัดเข้ากับโขดหินจนสลบไปและพอตื่นขึ้นมาอีกทีอาโลก็ได้รับบาดเจ็บแถมเขาก็ไม่รู้ด้วยว่าที่นี่มันคือที่ไห และอาโลก็ได้เจอกับไอ้เด็กหน้าส้นตีนนั้นอีกครั้ง พระเอกก็พยายามที่จะไปอัดมัน
แกทำพ่อของฉันตายรู้ไหมนะอีดอก
แต่เด็กคนนั้นก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับ อาโลก็ได้ขึ้นมาบนยอดเขา พี่แกก็ไม่รู้เลยครับว่าที่นี่คือที่ไหน แถมหาทางกลับบ้านก็ไม่ได้ด้วย แต่อาโลก็ได้นึกถึงคำของพ่อเขาว่าเมื่อไหร่ที่หาแม่น้ำเจอ เจ้าก็จะหาทางกลับบ้านได้ อาโลก็เลยเดินตามแม่น้ำนั้นมา และได้เหยียบเข้ากับลูกอะไรสักอย่างหนึ่งและได้เห็นต้นของมันด้วยแหละ พี่แกก็จะไปแดกมันเลยครับ
แต่ทำยังไงก็ไม่ได้แดก
อยู่ดี แถมพระเอกก็ดันตกหิน จนทำให้หินอันนั้นทับขาเขาจนไปไหนไม่ได้อีกด้วย อาโลก็พยายามหนีตะเกียกตะกายออกจากที่นั่นให้ได้ แต่ไม่ว่าจะทำยังไง ก็ออกไปไม่ได้เลยล่ะครับ พี่แกก็นอนไปในคืนนั้นด้วยความกลัว และในวันรุ่งขึ้น เขาก็ตื่นขึ้นมา และพบว่าขาของเขานั้นออกมาได้แล้ว เพราะว่ามีคนมาขุดให้ไงล่ะ ใครมาช่วยเราวะเนี่ย อาโลก็เดินเรื่อยๆมาเรียงๆตามแม่น้ำนั้นไป แต่ฝนก็เกิดตกครับ พี่แกก็เลยสร้างที่หลบฝนเป็นของตัวเองด้วยกิ่งไม้ แต่แล้วมันก็มีอะไรบางอย่างกำลังพุ่งมาหาเขา มันก็คือ
ไอตัวตะกะหน้าส้นตีนนั่นไว้
มันได้เอากิ้งก่าตัวหนึ่งมาให้อาโล แต่อาโลก็ไม่สนใจครับ พอฝนหยุดตก มันก็ได้เอาแมลงตัวยักษ์มาให้พระเอกอีกตัว แต่อาโลก็ยังไม่สนใจอยู่ดี
มันก็เลยแดกให้ดูซะเลย คือมันอยากจะเอาอาหารมาให้พระเอกอะไรเงี้ย
และแล้วมันก็ได้เอาผลไม้มาให้พระเอก
อาโลก็ได้แดกสมใจอยากแล้วล่ะครับ
แถมอาโลก็ได้ขอให้หาผลไม้เพิ่มมาอีกด้วย
ไอ้มนุษย์ตัวน้อยก็ได้ปีนขึ้นไปบนหน้าผาแห่งหนึ่ง
อาโลก็ตามมันไปด้วยครับ และแล้วพวกเขาก็ได้มาเจอกับต้นของผลไม้นั้นเต็มไปหมดเลย อาโลก็จะไปแดกมันแล้วล่ะ แต่จู่ๆมันก็มีงูบ้งหลาโผล่มาไว้ พระเอกก็กรี๊ดแตกเลยสิ อีดอก
งูบองลา
และมันก็ทำให้พี่แกตกลงมาเลย ไอ้งูหน้าส้นตีนกำลังจะเข้ามาแล้ว แต่ไอ้เด็กหน้าเล็บขบก็ไปสู้กับมัน จนงูม่องหลาตัวนั้นหนีไปเลยล่ะครับ
เดี๋ยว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 มึงเป็นคนหรือหมาวะเนี่ย
แต่แล้วอาโลก็ได้เจอกับไดโนเสาร์ตัวหนึ่งที่มันอยากได้ไอ้ตัวเล็กคนนั้นมาปกป้องพี่แกด้วย เพราะว่าตอนนี้มันมีสัตว์ที่คอยปกป้องมันเต็มไปหมด มันก็เลยถามอาโลครับว่าไอ้เด็กคนนั้นชื่ออะไรเหรอ พระเอกก็ไม่รู้สิ
ชื่อไรวะมึงนี่
มันก็มีข้อเสนอเลยว่าใครที่เรียกชื่อเด็กคนนั้นถูก
ก็จะได้มันไปเลยนะ
ไอ้ไดโนเสาร์ตัวนั้นก็ได้ตั้งชื่อมั่วตัวแข่งกับอาโลเต็มไปหมด แต่เรียกยังไงผีแกก็ไม่หันมา และแล้วอาโลก็ได้เรียกเด็กคนนั้นว่าสปอตทำให้เด็กน้อยคนนั้นหันมาหาพระเอกเลยไว้สรุปคือไอ้เด็กหน้าส้นตีนตัวนี้มีชื่อว่าสปอตนะครับ และพระเอกก็ได้ตัวสปอตไป
ทั้งคู่ก็ได้มุ่งหน้าหาภูเขากรงเล็บต่อไป แต่ไอ้สปอตมันก็ได้เจอกับหนูตัวหนึ่ง
และมันก็วิ่งเข้ารูไปเลย ทั้งสองก็ได้เป่ารูของหนูตัวนั้นเล่นล่ะครับ และอาโลก็ได้ลองเป่าดู ไอ้พวกหนูตัวนั้นก็ออกมาเต็มเลยเว้ยและมันก็ได้มากัดเท้าพี่แก จนอาโลนั้นตกน้ำไป สปอตก็ลงมาว่ายน้ำเล่นกับพี่แกด้วยจนทำให้พระเอกของเราว่ายน้ำเป็นเลยล่ะครับ
สุดยอดกล้วยทอดสองทุ่ง
และตอนนี้อาโลก็เริ่มหิวแล้วล่ะ พี่แกกับไอ้สปอตก็ได้กินผลไม้ชนิดหนึ่งเข้าไป
จนทำให้ทั้งคู่นี่เมาเลยโอ้โหสุดยอดเลยครับพี่น้อง
ในคืนนั้นทั้งคู่ก็มาวิ่งเล่นในทุ่งของหิ่งห้อยเหมือนที่อาโลเคยวิ่งเล่นกับพ่อของเขาไอ้สปอตมันก็สนุกมากเลยครับและทั้งคู่ก็ได้มาคุยกันอาโลก็ได้เล่าครับว่าเขานั้นต้องการที่จะกลับไปหาครอบครัวของเขาและเขาก็ได้วางกิ่งไม้แทนครอบครัวของเขาให้สปอตดูไอ้สปอตก็บอกด้วยครับว่าเขานั้นก็มีครอบครัวอยู่ด้วยแหละแต่พ่อและแม่ของเขานั้นก็เสียไปแล้วอาโลก็ได้บอกด้วยครับว่าพ่อของเขานั้นก็ได้ตายไปด้วยแล้วล่ะทั้งสองคนนี้ก็เศร้าเลยสิ
น้ำตาไหลบังเต็มถ้วย
และแล้วไอ้สปอตก็ได้ร้องอาฮูขึ้นมาอาโลก็ตะโกนอาฮูก้องไปทั่วป่าด้วย
มึงหอนอย่างก็มาเลยเนี่ย
ในเช้าวันรุ่งขึ้นสปอตก็ได้แอบอาโลมาขี้ไว้และในวันนั้นเองทั้งสองก็ได้เจอกับพายุหนักอีกแล้วล่ะทำให้อาโลได้นึกถึงตอนที่พ่อของเขาโดนน้ำป่าซัดหายไปพี่แกก็วิ่งหนีจากแม่น้ำนั้นและไปแอบอยู่ใต้ต้นไม้เลยล่ะครับและพอพายุจางหายไปอาโลก็พบว่าเขานั้นได้ห่างจากแม่น้ำเยอะแล้วล่ะและพี่แกก็ได้เจอกับฝูงไดโนเสาร์หน้าส้นตีนฝูงหนึ่งที่มันนำทีมมาด้วยไอ้หน้าส้นตีนทันเดอร์แครบอาโลก็เลยถามมันครับว่าภูเขากรงเล็บนั้นไปทางไหนหรือดักและมันก็ได้บอกครับว่ามันคนละทางกับทางนี้เลยนะและพวกมันก็ได้เจอกับหมาจิ้งจอกตลอดตัวหนึ่งและไอ้ทันเดอร์แครบก็ได้แดกมันก็ไปเลยไว้ทำให้อาโลรู้แล้วละว่ามันไม่ใช่คนดีแน่ๆพวกมันก็รู้ด้วยครับว่าอาโลนั้นพาเพื่อนมาด้วยและไอ้ทันเดอร์แครบก็ได้เห็นสปอนแล้วล่ะมันก็ได้พุ่งไปจับพี่แกทันทีทั้งสองคนก็วิ่งหนีมาสุดชีวิตเลยหนีไปหนีมาพวกเขาก็ได้เจอกับไดโนเสาร์ตัวหนึ่งก็เลยคิดที่จะเข้าไปให้เขาช่วยหน่อยแต่มันเป็นทีเร็กซ์2ตัวไว้เฮ้ยตกใจเลยสิและแล้วทีเร็กซ์2ตัวนั้นก็ได้ช่วยไล่ไอ้ทันเดอร์แครบไปได้แถมมันก็ได้ช่วยอาโลอีกด้วย
พวกมึงใจดีนี่เอง
อีเจ๊สีแดงตัวนี้แกมีชื่อว่าแรมซี่ส่วนพี่สีส้มนี้ก็มีชื่อว่าเนชนะครับทั้งสองก็ได้ทะเลาะกันเลยแต่พี่ใหญ่ตัวหนึ่งก็ได้มาห้ามเอาไว้พี่หน้าโหดคนนี้แกมีชื่อว่าบูสพี่ใหญ่ของพวกทีเร็กซ์ล่ะครับมันก็ได้ขู่อาโลเลยว่าที่นี่ไม่ใช่ที่ของพวกเจ้านะรู้ไหมแต่อาโลก็ต้องการเพียงแค่หาแม่น้ำเพื่อที่จะกลับบ้านเท่านั้นเองแรมซี่ก็ได้บอกเลยครับว่าพวกเธอกำลังจะลงไปที่แม่น้ำทางใต้ไปกับพวกเราไหมล่ะแต่บุสก็ได้บอกว่ามันมีงานที่จะต้องไปไล่ฝูงลองฮอนเขายาวอยู่เพราะว่าพวกมันได้หายตัวไปอาโลก็ได้บอกเลยครับว่าไอ้สปอตช่วยเขาได้นะเพราะว่ามันดมกลิ่นเก่งมากเลยว่าแล้วไอ้สปอตของเราก็ได้นำทางไปเลยเว้ยเฮ้ยพวกเขาได้เดินผ่านภูเขาแล้วภูเขาอีกจนมาเจอกับรอยเท้าของพวกลองฮอนแล้วล่ะแถมบุสก็ได้เจอกับคนของพวกไอ้โจรด้วยพวกพี่แกก็รีบวิ่งไปหาฝูงของลองฮอนทันทีพระเอกของเราก็ตามมาด้วยแหละและแล้วพวกเขาก็ได้เจอกับมันแล้วล่ะครับบุสก็เลยให้อาโลไปเป็นเป้าของพวกเขาไว้หน่อย
คือพี่แกจะให้อาโลเข้าไปกลางฝูงของพวกเขายาว
และตะโกนให้สุดเสียงเพื่อเรียกพวกโจรนั้นมาหาล่ะครับว่าแล้วพระเอกและสปอตก็คลานตามมาที่กลางฝูงนั้นเลยอาโลก็ได้ตะโกนสุดเสียงเลยครับ
แต่มันไม่มีเสียงเล ยสปอตก็เลยกัดขาพี่แกก็ให้จนอาโลนั้นร้องลั่นออกมาเลยเว้ยทำให้พวกโจรหน้าส้นตีนนั้นโผล่มามันก็จะมาแดกอาโลกับสปอตแล้วล่ะแต่พวกทีเร็กก็ได้บุกมาช่วยพระเอกเอาไว้ทำให้พวกเขายาวนี่วิ่งหนีกันวุ่นเลยพวกแรมซี่ก็ได้ต้อนพวกเขายาวเอาไว้แต่ไอ้โจรหน้าส้นตีนก็ไม่ยอมหยุดแถมพวกมันก็จะฆ่าพี่บุสแล้วล่ะพระเอกของเราก็เลยรวบรวมความกล้าที่มีและก็พุ่งไปอัดมาเลยและมันก็จะมาแดกอาโลอีกแล้วแต่บุสก็ได้อัดพวกมันจนลอยหายไปเลยและพวกเขาก็ไล่พวกมันได้สำเร็จทุกคนก็ได้ตะโกนลั่นเลยเมียวแถมอาโลก็ได้เนียนตะโกนตามไปด้วยแหละครับอะไรครับเนี่ยผิดฝูงแล้วมึงอะในคืนนั้นทั้ง5คนก็ได้มานั่งปิกนิกกันและก็ได้คุยเรื่องราวต่างๆแหละครับไอ้สปอตนั้นยังสนไม่เลิกและพี่บุสก็ได้ชมอาโลเลยว่าพระเอกนั้นกล้าหาญมากเลยนะลูกและอาโลมันก็มีบาดแผลด้วยแหละแต่แรมซี่ก็ได้บอกว่านั่นแหละของดีคนที่มีบาดแผลนี่แหละแมนสุดแล้วนะรู้ไหมไอ้พวกทีเร็กมันก็ได้โม้ถึงบาดแผลของพวกเขาเตรียมตัวฟังแรปไอ้เนฟก็ได้เล่าครับว่าพี่แกนั้นจะเจอกับคู่ต่อสู้ที่ตัวใหญ่มากและก็โดนหางของพวกมันแทงเข้าให้แต่พี่แกก็ชนะมาได้จนมีรอยบาดแผลอันนี้มาและแรมซี่ก็ได้บอกว่าหางของเธอนั้นติดอยู่ในซอกหินและพวกลองฮอนก็จะวิ่งมาชนเธอเธอก็คิดว่าเธอจะตายแน่ๆแล้วเจ๊แกก็เลยกัดหางของตัวเองให้ขาดและหนีออกมาได้ส่วนพี่บุตรมันก็ได้เล่าครับว่าพี่แกนั้นเจอกับจระเข้3ตัวแถมตัวหนึ่งได้กัดหน้าของพี่แกก็ให้แต่เขาก็จัดการพวกมันได้และตัวที่กัดหน้านั้นก็สำลักเลือดของเขาตายไปโอ้โหขี้โมนี่ก้อนๆและในตอนนั้นเองหิมะก็ได้ตกลงมาแล้วล่ะครับทำให้อาโลนั้นอยากที่จะกลับบ้านมากเลยเพราะว่าพี่แกต้องการที่จะกลับไปช่วยแม่ของเขาในวันรุ่งขึ้นพวกบุสและอาโลก็ได้ช่วยกันไล่ฝูงลองฮอนกันและแล้วอาโลก็ได้เห็นยอดเขาของภูผากรงเล็บแล้วล่ะทั้งอาโลและพวกทีเร็กก็ได้บอกลากันและกันและพี่อาโลของเรากับไอ้สปอตก็รีบวิ่งกลับไปที่บ้านด้วยความร่าเริงเลยเดี๋ยวจะได้กลับบ้านแล้วล่ะอีดอกทั้งสองคนก็วิ่งกันอย่างหนุกหนานและได้เจอกับวิวที่สวยงามมากด้วยแหละทั้งสองก็ได้ตะโกนอาฮูอีกครั้งหนึ่งแต่ครั้งนี้มันมีเสียงตอบกลับมาเว้ยทั้งคู่ก็งงเลยสิเสียงใครวะเนี่ยและแล้วก็มีใครบางคนโผล่มามันเป็นพวกมนุษย์เหมือนกับไอ้สปอตเลยสปอตก็คิดที่จะเดินไปหาเขาแล้วล่ะแต่อาโลก็บอกมันว่าเราต้องรีบกลับบ้านนะรู้ไหมทั้งสองก็เดินเรื่อยๆมาเรียงๆบนเขาแต่ฝนนั้นก็ได้ตกลงมาแล้วล่ะและจู่ๆก็มีบางอย่างบินอยู่บนท้องฟ้ามันก็คือไอ้พวกทันเดอร์แครบไงล่ะมันได้มาโจมตีอาโลกับสปอตเลยและแล้วไอ้สปอตก็โดนพวกมันจับตัวไปแถมพระเอกของเราก็ตกหน้าผาและโดนเถาวัลย์มัดไปด้วยล่ะครับและพี่อาโลของเราก็ได้สลบไปแต่เมื่อเขาลืมตาขึ้นมาพี่แกก็ได้เจอกับพ่อของเขาไว้อาโลก็ได้ถามพ่อหลายๆอย่างเลยแต่พ่อของอาโลก็ไม่ตอบเลยครับทำให้พระเอกรู้แล้วว่านี่มันไม่ใช่พ่อของเขาหรอกแต่นี่มันคือความฝันเว้ยอาโลก็ได้พูดครับว่าเขานั้นต้องการไปช่วยสปอตเพราะว่าอาโลนั้นรักเขาไปแล้วพออาโลก็ได้ให้กำลังใจกับพี่แกและเขาก็ได้จางหายไปอาโลได้ตื่นขึ้นมาและหนีออกมาจากที่นั่นได้พี่แกก็รีบวิ่งไปหาสปอตทันทีวิ่งไปวิ่งมาอาโลก็ได้เจอกับสปอตแล้วล่ะแต่ตอนนี้ไอ้พวกนกหน้าส้นตีนกำลังจะแดกพี่แกแล้วอาโลก็ได้พุ่งไปอัดพวกมันเลยแถมอาโลก็ไม่กลัวพวกมันแล้วด้วยอาโลก็ได้เห็นครับว่าน้ำในแม่น้ำนั้นเพิ่มขึ้นอย่างเร็วพระเอกก็ได้จัดการพวกมันและตะโกนใส่ไอ้ทันเดอร์แครบเสียงดังมา กจนทำให้มันตกใจเลย ไอ้สปอตก็ได้กัดปีกมันจนขาด และอาโลก็ได้เอากิ่งไม้ปามันจนตกเลยล่ะครับ แต่ตอนนี้น้ำป่าก็กำลังจะพุ่งมาแล้ว แถมสปอตก็ยังติดอยู่กลางแม่น้ำด้วย มันก็จะใกล้ถึงมาแล้วล่ะ อาโลก็เดินกระโดดไปขวางสปอตเอาไว้ และก็ตูมโดนน้ำเข้าเต็มๆ พี่แกก็พยายามว่ายน้ำไปช่วยสปอตเอาไว้ และทั้งคู่ก็ได้ตกน้ำตกไปเลย แต่พระเอกของเราก็สามารถช่วยสปอตมาได้ล่ะครับ เพื่อนกูรอดแล้วเว้ยเฮ้ยทั้งคู่ก็ได้เดินกลับมาที่บ้านของอาโลกัน และก็ได้เจอกับไร่ของอาโลแล้วล่ะ แต่มันก็มีเสียงร้องมาจากพวกมนุษย์ครับ แถมพวกเขาก็ไม่ได้มีคนเดียวด้วย มีกันเป็นครอบครัวเลย สปอตก็ได้เจอกับพวกเขา และได้เจอความอบอุ่นจากครอบครัวอีกครั้งหนึ่ง แต่สปอตก็จะกลับมาหาอาโลอีก พระเอกก็เลยให้สปอตกลับไปหาครอบครัวของเขา และพี่แกก็วาดวงล้อมให้กับครอบครัวของสปอตอีกด้วย ทั้งคู่ก็เสียใจครับ และก็ได้วิ่งกอดกันเลย นี่เราต้องจากกันแล้วหรือเนี่ย สปอตก็ได้จับมือครอบครัวของเขา และก็ได้เดินจากอาโลไป อาโลก็ได้มองเขาด้วยความเสียใจครับ ว่าเพื่อนที่เขารักที่สุดนั้นได้จากไปแล้ว สปอตก็ได้ร้องอาฮูบอกลากัน และพระเอกของเราก็ได้ยิ้มด้วยความเสียใจ และแล้วอาโลก็ได้กลับมาที่ไร่ของครอบครัวเขา และเมื่อแม่ของพระเอกได้เห็นพี่แก ทั้งคู่ก็วิ่งสวมกอดกันด้วยความคิดถึงเลย ทุกคนก็ได้เดินมาที่ที่เก็บเสบียง และแล้วอาโลก็มีรอยเท้าเหมือนคนอื่นๆแล้วล่ะครับ และเรื่องราวของ The Good Dinosaur ผจญภัยไดโนเสาร์เพื่อนรักที่โคตรมันก็ได้จบลงไป เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่อง The Good Dinosaur นะครับ คือตอนหลังก็มีดึงดราม่านิดนึงเนาะ เพราะว่าถ้าใครได้ดูนะครับ มันก็จะซึ้งมากเลยนะครับ ตอนหลังมีน้ำตาไหลกันบ้างเลยแหละ แล้วก็ถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ คือตอนสุดท้ายผมไม่รู้นะ ว่ามันคือครอบครัวของไอ้สปอตจริงหรือเปล่า หรือว่าเป็นครอบครัวของมนุษย์แค่นั้นเองนะครับ ถ้าใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์กันหน่อยนะ ถ้าผิดพลาดขออภัยจริงๆ และอย่าลืมนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์กันเยอะๆด้วยล่ะสำหรับคลิปนี้ DC Movie ก็ขอลาไปก่อนแล้ว ไปละ จุ๊บจุ๊บ